สวัสดีชาวโลก กำลังจะออกเดินทางอีกแล้วครับ วันนี้กำลังจะเดินทางไป แม่ฮ่องสอน ตอนนี้อยู่ที่สถานี ขนส่ง สวัสดีวันนี้กำลังจะเดินทางไปแม่ฮ่องสอนนะครับตอนนี้มาถึงแล้วสถานีขนส่งหมอชิต ที่หมายก็คือ โครงการพระราชดำริ ปางตอง2ปางอุ๋ง มาแล้วสถานีขนส่ง หมอชิตยังไม่มีตั๋วนะจะไปหาตั๋วก่อน เจอแล้วนะฮะ แต่ไม่รู้ว่ายังมีรถอยู่หรือเปล่า ต้องถามเขาดูก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะมี รถเหลืออยู่หรือเปล่า ผมไม่ได้จองล่วงหน้านะทริปนี้กะมาหาเอาข้างหน้าเลย สวัสดีครับแม่ฮ่องสอนยังมีไหมครับวันนี้
เต็มหมดแล้วค่ะ
จริงเหรอฮะโอ้ตายแล้วทำไงดีอะ
วันนี้เหลือแค่เชียงใหม่ค่ะ
วันนี้เหลือแค่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
เชียงใหม่แล้วก็จะไปต่อแม่ฮ่องสอนได้ไง
รถต่อไปแม่ฮ่องสอนนะคะหนูไม่แน่ใจ
เจอปัญหาแล้วนะครับเพราะว่า รถไปแม่ฮ่องสอนวันนี้หมดแล้วมีแต่รถไปเชียงใหม่ คือความตั้งใจผมก็คือว่าจะ ไปแม่ฮ่องสอน แล้วก็ ผ่านจากแม่ฮ่องสอนไปปายแล้วก็ไปลงเชียงใหม่ ถ้า หากจะต้องเดินทางวันนี้คิดว่ามีวิธีเดียวก็คือว่าสวนทางคือวิ่งจากเชียงใหม่ก่อนแล้วไปแล้วก็ไปแม่ฮ่องสอนวนกลับไปอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า เดี๋ยวลองดูว่ามีของบริษัทอื่นหรือเปล่าถ้าไม่มีจริงๆก็อาจจะต้องใช้วิธีนี้ก็คือว่า ไปเชียงใหม่ก่อนแล้ววนกลับแม่ฮ่องสอน ในที่สุดก็มาถึงสถานีขนส่งเชียงใหม่นะครับ ตีห้าตีสี่ตีห้าพอดี กำลังจะเดินทางต่อไปคิดว่าทีแรกจะพักในเชียงใหม่อีกหนึ่งคืนแต่วันนี้คิดว่าไม่ละ เดี๋ยวจะต่อไปปายเลยดีกว่า แล้วก็ไปวนอีกที กรุงเทพพิษณุโลก มันอยู่ฝั่งไหนแล้ววะ ผมกำลังหาวิน ประตูปายแม่ฮ่องสอนอ้อนี่ไงเจอแล้ว ได้มาแล้วฮะตั๋วปาย 6:30 150 บาท เหลืออีก30 นาที ไปไหนครับเนี่ย
ไปปายครับพี่ไปไหน
ไปปายเหมือนกันครับ
พี่ขึ้นรถตู้ไปอ่ะ
<laughs> ไปปายเหมือนกัน
พี่พักปายไหมหรือพี่ยาวต่อบ้างครับ
เดี๋ยวอาจจะแวะไปสักคืนก่อนเดี๋ยวไปดู ร้านพี่ๆก็แถวนั้นนะครับไม่เคยมานานแล้วไม่รู้เป็นยังไงบ้าง เคยมาใช้บริการเขาครั้งหนึ่งเป็นลานกางเต็นท์อะไรเงี้ยแต่ว่า ตอนนี้ก็จะ10 ปีแล้วมั้งไม่รู้เขายังเปิดกิจการอยู่หรือเปล่าหรือก็แยกย้ายไปไหนละก็ลองไปดูอีกทีหนึ่ง กำลังจะขึ้นรถแล้วนะ คันแรก 6:30
เคยโพสต์ น่าจะ
ตอนนี้มาถึงจุดพักรถนะฮะ ครึ่งทาง มึนๆเหมือนกันนะ แต่ไม่อ้วก กับทริปที่ไม่ได้อยู่ในแผน ก็สวยอีกแบบ ไม่คิดว่าฝนจะตกนะครับแต่ก็พอฝนตกลงมาเนี่ยมันก็เขียวสดชื่นนะ อย่างที่เห็น อากาศโอเคมากเลยอ่ะ แคบหมู เย่
เอาอะไรดีคะดูได้เลยนะคะ
ครับ ต้องหาอะไรเปรี้ยวๆนะฮะช่วยแก้อาการเมารถได้ดีพอสมควรเลย วันนี้คนน้อยนะโล่ง ตอนนี้ 9:30 นะครับมาถึงปายแล้ว ทุลักทุเลฮะ เมารถ คิดว่า อาจจะ พัก ที่ปายก่อนคืนนี้นะครับ ก็เป็นทริปย้อนรอยความทรงจำมานิดนึง ไม่รู้ว่าสถานที่ที่เคยมาเมื่อหลายปีก่อนยังอยู่หรือเปล่าจะไปวนไปดูนะครับก็เพื่อนร่วมทริปอีกหนึ่งคนนะครับน้อง
ครับสวัสดีครับ
คุณบีม เป็นวิศวกรจากรั้ว พระจอมเกล้านะพระนครเหนือนะครับ
ใช่ ครับ
วันนี้ก็โดดงานเอ้ยไม่ใช่โดดงานสิก็พักลาพักร้อนมาเที่ยวปายนะครับมาเป็นครั้งที่2แล้วใช่ไหมฮะ
พักร้อนครับพี่ ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวโชคดียังไงเผื่อมาเจอกันอีก
ได้ครับพี่
นะครับผม
แล้วพี่ไปไหนต่อ
เดี๋ยวก็คงจะเหมือนกันแหละเช่ารถแล้วก็วนๆดูแถวนี้จริงๆครับครับก็มาเช่ารถแล้วนะฮะเดี๋ยวไปหาที่พักกันต่อ <laughs> ครับผม ได้ละ สวยดีเล็กๆแต่ work มากสวยดี โอ้บรรยากาศดี ขอบคุณครับเรียบร้อยนะครับผม อากาศกำลังดีเลย ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศที่พักนะครับ ที่ชื่อว่า Good Morning pai วันนี้ก็มาถึงปายตั้งแต่ตอน 10 โมงตอนเช้านะฮะ เมารถพอสมควรทีเดียว แล้วก็วนหาที่พักอยู่แป๊บหนึ่งก็มาเจอที่นี่นะครับ บรรยากาศดีมาก เป็นบ้าน ไม้เล็กๆหลังคาจาก มีชานด้านหน้ามีโต๊ะญี่ปุ่นเล็กๆไว้นั่งชิมบรรยากาศนะครับ มีฝนตกลงมาโปรยๆทำให้บรรยากาศดีสดชื่นขึ้นไปเยอะเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาขึ้นไปดู พระอาทิตย์ขึ้นที่หยุนไหลนะ ครั้งก่อนมาดูแล้ว เห็นหมอกไม่เท่าไหร่ วันนี้ฝนตกก็ไม่รู้ว่าจะมีหมอกอีกหรือเปล่านะครับแต่ก็ จะลองขึ้นไปดู กำลัง ไป ชมอะไรรอบๆดูนะครับตอนนี้ ถนนนะ ถึงแล้วถนนคนเดิน ไม่เคยมาเดินแถวนี้นานละ ร้านรวงสวยดีเหมือนเดิม วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ เมื่อ10 ปีก่อนมาเนี่ยแบบคนแน่นมากๆ แต่ก็ผมว่าดีนะไม่ค่อยวุ่นวาย กำลังดีเลยล่ะ ของกินเยอะเลย ว้าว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 นี่ไง นักท่องเที่ยวเข้าไปดูกันเยอะเลย น้ำอะไรน้ำสมุนไพร น้ำสมุนไพรนะ สวยมาก อุ้ยเข้าเฟรมเขาแล้ว <laughs> ฝนตกแล้วนะฮะคนเลยไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อีกหนึ่งร้านที่ เป็นไฮไลท์เหมือนกันตรงนี้ใครแวะมาก็จะ เห็น น่าจะเห็นในหนังในฉากในหนังหลายๆเรื่องนะฮะ นึกว่าถามผม ผมหัวเดียวกระเทียมลีบอยู่แล้ว ไม่มีใครคบ อะไรเอ่ยบาร์บีคิว ก็ยังหลายๆอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนนะยังเหมือนเดิมผมว่า ก็ยังมีความเป็นไปมีกลิ่นอาย ความทรงจำเดิมๆก็คงแปลกใจนะในอเมริกาก็เห็นเคซี่เดินถือ แล้วคุยกับกล้องวิดีโออยู่ ที่นี่มีคนไทยบ้าอยู่คนหนึ่งที่เดินทำอย่างนี้ได้ <laughs> ฝรั่งเห็นก็งงคนไทยเห็นก็งงนะ มันคุยกับใคร <laughs> ร้าน ขายเครื่องหนัง สวยนะ เสื้อผ้าทางเหนือผมว่าเป็นเอกลักษณ์ดีอะใส่แล้วดูสบายดูผ่อนคลาย อยากจะหากลับไปสักตัว ที่น้อยลงผมว่าเป็นนักท่องเที่ยวคนไทยนะแต่ที่ไม่น้อยเลยก็คือชาวต่างชาติ แล้วตรงนี้ก็เป็นแยกในตำนาน ที่เราเห็นกันบ่อยๆบรรยากาศ work มากเลยอะ เดินกลับครับ ฝนตกแล้วฝนตกฝนตกรีบ ตอนนี้เวลาประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับผมกำลังขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเพื่อจะไปที่จุดชมวิวอยู่ไหลนะฮะจะดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าเป็นความพยายามอย่างยิ่งยวด ในที่สุดก็มาถึงนะครับจุดชมวิวอยู่ไหล เกือบจะถอดใจเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> ทางมืดมาก แทบจะไม่เห็นอะไรเลยนะตอนแรก ดีนะว่าเคยมาก่อนครั้งหนึ่งถ้าไม่เคยมาเนี่ยผมคงถอดใจไปแล้วฝนตกตลอดเลยนะเมื่อสักครู่ พอมาถึงข้างบนนี้ไม่มีฝนนะสวยดีจังเลย เริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว โอ้โหมีอะไร เยอะแยะเลย ตรงนี้จะมีการ จ่ายค่าบัตรเข้าชมด้วยนะฮะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เหมือนในเมืองเลย ขึ้นมาถึงแล้วนะข้างบนฮะ ข้างบนนี้จะเป็นร้านอาหาร มีนี่ด้วย สวยมากมีมันโถ มีน้ำชา ผมพยายามถ่าย time lapse ที่จุดชมวิวยุนไหลนะครับ ก็พยายามมาตั้งแต่ช่วงกลางวันละเอ้ยช่วงตั้งแต่เช้านะออกมาจากข้างล่าง ก็ตอนเช้าตรู่ประมาณ5 โมง ตี 5เลยอะ ขับรถมานี่มืดมากๆทาง ก็ขึ้นมาถึงข้างบนแต่ว่า วันนี้อากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเท่าที่ดูแล้วก็ หมอกไม่เห็นพระอาทิตย์เลยแต่ว่า ยังไงก็ อากาศดีบรรยากาศดีไม่เสียเที่ยว เดี๋ยวมีโอกาสคราวหน้าจะลองพาขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังสวย เหมือนกับทุกครั้งที่เคยมานะฮะไม่ว่ายังไงก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เราแวะมาเที่ยวที่ปายนี่ก็ขึ้นมาที่นี่ได้นะครับ ก็ สวยดีเหมือนกัน ปกติถ้าเกิดว่าไม่มีหมอกเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นอยู่ฝั่งโน้นนะฮะ แล้วก็จะเห็นวิวด้านล่างนี่ค่อนข้างชัดชัดมากๆ แต่วันนี้หมอกหนาแทบจะ ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีโอกาสจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง กำลังจะเดินทางออกจากปายนะฮะไป แม่ฮ่องสอนต่อได้ตั๋วเที่ยวรถตอนบ่าย 2:30 เดี๋ยวคืนนี้อาจจะต้องหาที่พักในแม่ฮ่องสอน ก่อนอีกหนึ่งคืน วันพรุ่งนี้หารถสองแถว เพื่อที่จะเข้าไปที่ปางอุ๋งนะพอดีผมมาเจอคุณแป้งนะครับเป็นเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้ข้อมูลใหม่จากคุณแป้งว่าที่ปางอุ๋งเนี่ยนอกจาก มีพื้นที่3จุดที่ในการ ที่เราให้เราเข้าพักกันนะต้องเป็นของชาวบ้านเป็นของศูนย์ศิลปาชีพแล้วก็เป็นของกรมอุทยานเราไปดูกันในกระทู้ที่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่เขาบอกอะไรเป็นของ
ศูนย์ศิลปาชีพ
ศูนย์ศิลปาชีพ
กับของชาวบ้าน
มีใช่กับของชาวบ้านนะมีของป่าไม้ด้วยสามารถติดต่อได้เดี๋ยวยังไงแล้วผมไปลองไปหาข้อมูลเอามาเผยแพร่กันอีกทีนะครับขอบคุณคุณแป้งมากเลยครับมาข้อมูล